หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเดินกลับมาค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเดินหน้าตรงไปหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดบัมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหันมาหาผมที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนับเองหนึ่งสอง เดินหน้าตรงไป ห้าหกแล้วฮิปบัม เปลี่ยนทิศทาง ลองนับเองค่ะหนึ่งสอง ห้าหก เอาหนึ่งสอง ห้าหกเดินหน้าตรงไปหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดบัมหนึ่งสองเปลี่ยนทิศทางห้าหกแล้วเริ่มต้นใหม่หนึ่งสอง ช่วยกันนับค่ะนับเลยค่ะ เออเรานับผิดก็จะได้เต้นไม่เหมือนเพื่อนนะคะ แล้วเริ่มต้นใหม่ ดังๆเลยค่ะ ช่วยกันนับค่ะ ใครนับขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ ใครนับขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ ช่วยกันนับเลยนะคะ โอเคส่งมาให้ตัวเองค่ะ ขอคอนเทนต์เลยนะ